ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
มาต่ออีกสักเรื่องครับเรื่องของจระเข้ฮะผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิสั่งจับตายจระเข้จากคณะเร่โชว์จระเข้แสนรู้หลุดลงแม่น้ำชีครับโดยเจ้าหน้าที่นะครับต้องใช้ปืนยิงใส่จนบาดเจ็บนะแต่ตอนนี้ยังไม่พบตัวเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ครับคือจระเข้ยาวหนึ่งเมตรครึ่งโผล่อยู่กลางแม่น้ำชีครับชาวบ้านวังก้านเหลืองตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองชัยภูมิก็มามุงดูแล้วก็ถ่ายภาพกันด้วยความหวาดผวาหลังพบเห็นจระเข้ตัวนี้โผล่มาหลายครั้งในช่วงสองวันที่ผ่านมาครับนายมะลิสิงห์กระโจมเจ้าของคณะเร่โชว์จระเข้ตามสถานที่ต่างๆยอมรับว่าเป็นจระเข้ของเขาที่หลุดออกมาจากนะฮะการขุดคลองน้ำสาขาของลำน้ำชีเพราะจระเข้ที่เลี้ยงเอาไว้สามตัวเนี่ยหายไปหนึ่งตัวครับล่าสุดนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิสั่งการให้จัดชุดจับตายจระเข้ตัวนี้แล้วโดยเจ้าหน้าที่ก็ยิงใส่มันจนได้รับบาดเจ็บแต่พอยิงใส่จนบาดเจ็บมันหายไปไม่โผล่ขึ้นมาอีกเจ้าหน้าที่ต้องใช้อวนตักนะฮะไว้สองข้างตรงจุดที่ชาวบ้านเคยเห็นจระเข้เพื่อป้องกันการหลบหนีน่าจะใช้อวนดักไว้นะฮะ พร้อมแจ้งเตือนชาวบ้านงดลงเล่นน้ำหรือออกหาปลาเพื่อความปลอดภัยหากพบเห็นจระเข้ตัวนี้ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีครับ คุณผู้ชมครับสามารถติดตามข่าวสารอื่นๆของช่องวัน สามสิบเอ็ด ได้ง่ายๆเลยครับ
ครับ เพียงกด subscribe ที่ด้านล่างนะครับ หรือว่าติดตามข่าวสารอื่นๆได้ตามช่องทางนี้เลยครับ
ด้านข้างนี้เลย
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ